อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในงานเพลงที่มีชื่อว่า
เลือกเขาสาอ้ายค่ะ
มาเอิ้นเจคือข่อยเป็นกะลี
ขออนุญาตถือไม้ไม้เด้อ
เป็นเรื่องเล่าของความรักของผู้สาวสำน้อย
ยัก
เห็นเขาผู้ดีผู้งาม พูดเห็นบ่พูดอ่ะทั้งเรื่องบ่ล่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ
เออผู้ใดมาดังเมบตำแต่บัดนี้
หนึ่งผลงานเพลงซาซากันแล้วกันค่ะ
ปุ้ยเรียกเขาสาอายอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอุ้ยสมาคือบักไดมอนด์แค่นั้นไหม
ผู้ใดไดมอนด์คือไผ
นั่นนั่นนั่นบักคิ้วสีดำดำนั่นน่ะ
ที่เก่าเก่ากางเกงขาดเขาเสื้อแขนน้ำ
ปากเมฆบ่อยๆดีใช่ปะ
หน้าหมอปุยลุยออกทางผู้ให้ผู้ฝ่ายบ้านบ้าน เป็นบุญใจคักที่อายมาทักอยากรู้จักกัน อายเอ๋ยหัวใจน้องวัน โอ้โตฟังฉันบ่พอ เว้ากะเว้าน้องอายคนผู้หลอกให้เห็นกะมัก ฟ้าเฮ็ดบาปคัก ใจความหักใจหักกะดอ เศร้าคำเลี้ยงวัวเห็นสวนเห็นหัวมันพอยอมบ่เป็นตายคือต่อ บ่อยากพาหักอายลง ย่านอายหลายคนสร้างมาลงสนแนมตาเป็นหงหักกันไทยบ้านกะคงบ่พื้นโป่งโป่งว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกียงปุยลุยมือบ่แปะตรงเป็นแฟนอายคงบ่สมว่าน้องคนนี้เลือกเขาสายน้องก็จังเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้มองออกไปหักผู้ใด ฟ้าหินมาแล้วให้เป็นผู้สาวเฝ้านาเฝ้าให้บ่ได้กินดอกลาบไก่พอหากินได้ แต่พักกะเดาคมคม อีกรอบละกันค่ะ ย่านอายอายคนสั่งมาลงสองแนมตาเป็นหง ก็เพิ่งตรงตรงว่าน้องว่าสม สาวงามงามแก้มเกียงปุยลุยมือบ่แปดตองเป็นแฟนอายคงเหมาะสมว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสาย น้องก็จังเห็นบ่พอสิเป็นแฟนไผได้ดอก หัวใจถูกล็อกบ่ให้น้องออกไปหักผู้ใด ป้ากีตาแล้วให้เป็นผู้สาวเฝ้านา เฝ้าให้บ่ได้กินดอกลาบไก่พอหากินได้ แต่พักกะเดาผมผม น้องนี้มีแค่หัวใจเลือกเขาสา น้องบ่สม อายดอก ขอบคุณค่ะ
ไม่ยังเบื่อเลยเนี่ยมาทำหน้าที่ทางพี่เพียงเลยนี่
ขอบคุณค่ะ
เบิ่งโทรทัศน์ไง บ่เคยเห็นจิเลยนี่
เอาบ่เคยเห็นนางเอกดังแมบยังวะ
โอ้ยแมบกับแมบแบบ ผู้ดีดอก
บอกมันเดินย่ามมันนอนจะให้น้ำไหลเข่าได้นั่นน่ะ
เอาอย่าง
ที่โปมสิแลนออก
ถ้าว่าลูกสาวกูค้าขาย
สาวไผ่เนี่ยลูกสาวผู้ใดนี่ ลูกสาวไม่ใช่โจอุ้ยบ่ได้เว้าเด้อบางหัน
เป็นอย่างคือบ่นั่นคือบ่บอก ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจครับกับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยมหัศจรรย์เนาะฝากไว้กับพี่กับน้องมาอยู่วงบ่พ่อสองเดือนพี่น้องเนาะนะครับแต่พี่น้องให้การตอบรับดีดีอ่ะขอบคุณพี่น้องอีกตัวหนึงแล้วฝากผลงานพ่อโจนำเพลงใหม่ล่าสุดของพ่อโจเป็นยังกะลูก
ค่ะ ฝากผลงานเพลงจบแบบบ่เท่ค่ะ ผลงานเพลงของพ่อโจค่ะ และก็ มือแรงมืออื่นมืออื่นมืออื่นนี่แหละค่ะหนูจะเดินทางไป cover ผลงานเพลงพ่อค่ะ
โอ้กับจบแบบโบเทเวอร์ชันของน้องอุ๋งอิ๋งฝากติดตามอีกเทื่อนึงด้วยพี่น้องเด้อให้กำลังแรงเชียร์แรงใจเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่บใบไม้สามหกสี่แปดสกลนครนะครับช่วยไปขยับรถท่านด้วยนะครับขอบคุณอ่ะเมิดเวลาของน้องอุ๋งอิ๋งบนเวทีมองนี้ช่วง
ค่ะ แม่นค่ะ ค่ะ